สวัสดีครับ อยู่เกม Dead by Daylight นะครับ เออด่านนี้ก็เป็นด่านโรงเรียนนะ ด่านใหม่ อุ้ยด่านนี้ อาจจะไล่ยากอยู่นะ มันหาคนยากแน่เลย เพราะว่า มันต้องเดินหลบมุม เดินอ้อม เดินอะไรเนี่ย เดินหาบันได ก็ยากอยู่นะ ก็ผมก็พยายาม ไล่วิ่งไปทีละเครื่องเลยนะ ถ้าเป็นที่โล่งๆมันจะดูได้สองเครื่อง อันนี้ เจอละ โห กว่าจะเจอคน ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงหญ้านะ วิ่งผ่านหญ้า พับไม้เฉย คืออะไรอ่ะเนี่ยรนเกินนะ อ้าว ชักปลั๊กอีก อะไรขนาดนั้นลุง ลุงไม่ไหวละลุง <laughs> ลุงชักปลั๊กไปแล้ว อะไรผม มันล้มไวไปหรือว่าไงวะ
Frag out!
โอ้ย ผมไม่ไหวละ กับเซอร์ยุคนี้
Oh, hell no!
เล่นไม่ถูกใจก็ชักปลั๊กออกตลอด อืมฮึ ไหนวะ หาคนยากด่านเนี้ย อืม เจอเท้า เจ็ดสิบสองเหรอ ก็มาดูวะ เป็นทางตรงนะ เฮ้ย เขาไม่เลี้ยวเข้าด้วย เรียบร้อย ผมวิ่งชนละ มีดแปดเมตรครับผม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ชักปลั๊กไปสองแล้ว ตายแล้ว เออ มีคนปั่นไฟ ก็เห็นอะไรวะเมื่อกี้ โอ้โห เขาไม่เล่นแล้วอะ ทำไมอ่ะ ไม่เอา จุกหน่อย โอ้ย ตายแล้ว เขาไม่เล่นกันแล้ว อุ้ยหลังๆได้ยินเสียงรองเท้า ปั๊บมา โอ้ เขาไม่เล่นกันแล้วว่ะ อืม โอ้ย จบเลยดีกว่ามั้ง ผมขี้เกียจรอเขาปั๊มแต้มอ่ะ ผมไม่ชอบปั๊มแต้มนะ ผมฝึก ผมฝึกสปิริตอยู่แล้วตอนเนี้ย ผมกะจะเอ่อไป ลงแข่งกับเขาบ้างอะไร กำลังฝึกนะ ผมไม่อยากเสียเวลา ผมแขวนเลยแล้วกัน จะได้หาห้องใหม่ ถ้าเขาไม่เล่นก็ไม่เป็นไร เราหาห้องใหม่ไง คือผมไม่อยากปั๊มมันเสียเวลา ผมอยากแบบ ฝึกสปิริตอะ แต่ประเด็นคือเขา โอ้โห <laughs> ชักปลักสอง ยอมสอง เกิน เสียเวลาเปล่าเนี่ย อยากเจอทีมแข็งๆอะ ผมก็มีนะ มีเจออยู่ จบไปแล้ว โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน อยากให้มีคนติดตามหน่อย ผมไม่ค่อยมีคนติดตามเลย ช่องผม ขอบคุณครับ ไปละ